รองนายกรัฐมนตรีนำคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ เข้าพบนายกรัฐมนตรี เรื่องขอความร่วมมือกระทรวงพาณิชย์ X ซีรีส์ Y จุดประกายซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่สากล ณ ห้องสีม่วง ตึกไทยคู่ฟ้า ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะครับ ตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ที่เรามาช่วยกันทำงาน เพื่อประเทศชาติ It's Thai Time อย่างที่คุณบอกนะครับแล้วมันก็สอดคล้องกับที่ นโยบายที่ตัวผมเองกับทีมงานได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับ ไม่ได้เดินทางไปเยอะขนาดนี้ก็ไม่ได้สนุกหรอกครับ ก็อายุขนาดนี้ก็เหนื่อย นะครับ แต่เราต้องไปบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเวลานี้คือเวลาของประเทศไทย ประเทศไทยเปิดแล้วไม่มีเวลาไม่มีเวลาไหนที่ดีแบบเวลานี้แล้วที่จะมาลงทุนที่ประเทศไทย หรือมาเที่ยวประเทศไทย หรือมาทำอะไรกับคนไทย นะครับ พวกคุณก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการที่ที่เราจะเดินไปข้างหน้าได้ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง นะครับ
ได้ไหมได้ไหม โอเคขอบคุณครับ โอเคครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม